อืม เขาก็เสียค่าส่งแพงแล้วว่า
ค่าส่งไม่แพง ไม่เสียสั่งลังหนึ่งไม่เสีย ค่าส่งส่งฟรี
พี่ก็รถเขาจะถือขึ้นให้อยู่
<laughs> ไอ้เขามีระบบจัดของเขา จัดระบบไว้ ทำเป็นระบบระบบ จัดระบบไม่ได้เขาก็ ทำไม่ได้ ไม่ทันลูกค้าลูกค้าก็ ไม่อยากกินไม่อยากเอาไม่อยากสั่ง หอยบีก็หมด ของฉันก็หมด หอยบีก็หมด ครูก็สั่งครูแซนด์วิชก็สั่ง ดู ดูการเอ่อ ประคองช้อนใส่ปาก เออเดี๋ยวนี้แกไม่มีสั่น นะดูข้อแกแข็งขึ้น เออปกติแกจะ แขนแกจะอ่อนๆอันนี้แกมีเอ่อ มีการพลิก พลิกข้อพลิกแขนได้ดีขึ้น
หมดใจอยู่กับพวกอายุรกรรมหรือว่า
นั่นแหละหมอไตเขาเขาไม่นัดแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ไม่เห็นเห็นหมอไตนัดสักที
แบบนี้นี้เขามาเฮ็ดส่งมัน
แต่ว่าก็ไม่ นั่น เนี่ยเนี่ยเท้าไม่เท้าไม่บวมเลยอ่ะพ่อ เท้าพ่อไม่มีปูนปูมไม่มีปูมปูมขึ้นมาเลยอ่ะ น่ะเนี่ย ปกติมันจะปูมปูมไม่สามารถที่จะย่นให้ ไม่สามารถที่จะย่นจนเห็น เส้นเส้นได้ ถ้าพ่อมันจะปูมปูมปูม ชนิดว่าพ่อทำอย่างนี้มันอะเห็นไหมมันเห็นมันเห็นเส้นเอ็นเลยว่า มันเห็นเส้นเอ็นเลยอะปกติมันจะไม่เห็นเส้นเอ็นไงมันจะปูมนูนบวม อืม